มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ผ้าอนามัยแบบสอดแต่ไม่เคยใช้จะเริ่มต้นยังไงดีคะ
อืม
อันนี้ทาง YouTube ถามมาค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะลูก
อืม
ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นทุกชนิดเวลาซื้อมาเปิดกล่องอ่านเอกสารแนบ
อืมอืมค่ะ
เอกสารแนบส่วนใหญ่จะเขียนไว้ให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ต่างจากแบบใส่พวกยาหนงยาเหน็บแค่
อืม
หาช่องคลอดให้เจอถ้าหาไม่เจอก็เอากระจกมาส่องไม่ต้องอายเพราะมันเป็นอวัยวะของเราเราต้องเรียนรู้ที่จะรัก
อ่า ค่ะ
ร่างกายและอวัยวะของเราเองให้รู้ว่ามันเป็นแบบไหนหนูไม่ต้องอายเลยมันไม่มีเรื่องอะไรน่าอาย
ค่ะ <laughs> ใช่
ยกเว้นว่าหนูไปกางให้คนอื่นแบบ สาธารณชนดูอย่างเงี้ยโอเคต้องอายแต่นี่เราอยู่ของเราคนเดียวจะได้รู้ว่าอ่ะเราต้องสอดผ้าอนามัยแบบสอดเข้าไปทางช่องไหน
อ่า
ซึ่งผ้าอนามัยแบบสอดก็มีข้อดีสมมติเวลาจะไปว่ายน้ำทำกิจกรรมอะไรที่เรากลัวว่าเดี๋ยวผ้าอนามัยมันจะหลุดหรือว่ามันไม่กระชับพอแล้วมันจะเปรอะเปื้อนออกมาเนี่ยผ้าอนามัยแบบสอดก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบสายไว้ให้หนูก็อ่านตามนั้นเลยว่าสอดเข้าไปจนสุดแล้วยังไงต้องเหลือสายทิ้งไว้ข้างนอกอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ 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 อืม
ไม่ต้องอายเพราะบางคนน่ะรีบที่พี่หมอเคยเจอก็คือรีบยัดยัดยัดใส่เข้าไปแล้วปรากฏว่าทำไอ้สายดึงหายก็คือต้องกลับไปที่โรงพยาบาลให้หมอคีบออกมาให้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถึงตอนนั้นจะอายกว่าถ้าหนูลืมเอาออกหรือแบบ หาสายไม่เจอไม่ต้องอายเรื่องพวกนี้นะก็
ค่ะ
นั่งแล้วก็เอากระจกมาดูว่าอ่ะเนี่ยช่องคลอดมันอยู่ตรงนี้ล่างสุดมันเป็นช่องทวารหนักข้างบนมันเป็นรูเอาไว้สำหรับปัสสาวะนะแล้วเราก็ใส่ตรงช่องคลอดที่เป็นช่องตรงกลางไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องอายนะคะ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็อ่านคู่มือแล้วเดี๋ยวเขาจะมีคำแนะนำอะไรให้เรียบร้อยนะ
อา บางทีคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตน้องสาวตัวเองอันนี้ถือเป็นโอกาสด้วยนะคะหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรารู้จักสำรวจอวัยวะส่วนตัวของเรานะคะจะได้ดูว่าเอ้ยมันผิดปกติหรือว่ามันเหมือนหรือแตกต่างที่เราเคยรู้มาก่อนหรือเปล่านะคะ
อืมใช่ ใช่ อืม
ที่สำคัญคุณหมอฟ้าเราเคยได้ยินข่าวจากต่างประเทศด้วยก็มีเมืองไทยบ้างก็มีบอกว่าใช้ผ้าอนามัยแบบสอดแล้วเนี่ยคือไม่ได้ปล่อยอาจจะทิ้งไว้นานๆอย่างนี้เนี่ยค่ะมันบางคนเน่าเหม็นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ได้
มันต้องเป็นยังไงคะ
ไม่ได้นะ มันก็มีระยะเวลาในการใช้ของเขาเขาจะมีว่าเป็นไซส์เหมือนผ้าอนามัยแบบแผ่นเนี่ยแหละค่ะว่าสำหรับวันมามากวันมาน้อยเพราะว่าจริงๆเราควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก4
อืม
ชั่วโมงอยู่แล้วถ้าจะให้ดีไม่เกิน6 ชั่วโมงแล้วเลือดอ่ะมันเป็นแหล่งอาหารที่ดีของพวกเชื้อแบคทีเรียนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนตามนั้นเชื้อแบคทีเรียไปสะสมมันก็เกิดการติดเชื้อได้
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีกลิ่นเน่าเหม็นอะไรงั้นได้ไม่ดีค่ะไม่สวยหน้าสวยแล้วตรงนั้นเหม็นก็คือจะกลายเป็นไม่สวย
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็มีติดเชื้อในช่องคลอดไม่งามนะลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นแบบสอดเนี่ย
อืม
ก็อยู่ในช่วงประมาณ4 ชั่วโมงดีที่สุดแต่ว่าก็ไม่ควรเกิน6 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร